ทาน ตกแล้ว ตกหลายๆ เด้อ เทิงเวที เดี๋ยวเจ้าของสิเอาเองเทิงเวที เดี๋ยวมา อย่าถอยมาเด้อลูกเด้อ บ่ได้ถ่ายเอาดอกวิดีโอนะครับ แต่แย่งนำเพิ่น เหลือหลายอยู่ เหลือหลายอยู่ครับ เหลือหลาย ยังเหลือหลายครับ ยังเหลือหลาย <laughs> ผู้ใดได้หลายมาให้ทิปหมอลำหน่อยเด้อ หมอลำประสิทธิ์ ธนูทอง หมอลำไพจิตร ดาวคะนองครับ แล้วก็พระเอกไพ พระเอกตั้ม นางเอกอ้อนะครับ มื้อนี้ เมื่อละตี
เออ เก็บไปบอกเที่ยงคืน เอา เอา
อ๋อ เพิ่นว่าเก็บไว้อีก ตอนลำส่งวิญญาณเที่ยงคืนนะครับ
โอ้ย บ่เห็น โอ้ย แจกบัตร 4,000 แล้ว
อย่างนี้ก็ว่าอะไรลูก อ่ะ เฟชชี่ อ่ะ ลูก อ่ะ
ผมถามน้องพ่อใหญ่เพิ่น ถามน้องพ่อใหญ่เกิด
อ๋อ อะไร อ่ะ พี่น้องครับ สวดๆ ไทยผู้นำนะครับ แล้วก็ทีมงานเจ้าภาพดังๆ ครับ สุดยอดเลยบัดทีนี้